สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ผมเกษตรกรหลังเลิกงานนะครับ เมื่อนี้นะครับผมมาอัปเดต นะครับ ในการปลูกอ้อยของผมเนาะนะครับ หลังจากที่ผมปลูกผ่านมาได้15 มื้อนะครับ มาเบิ่งการพัฒนาการของเขานะครับว่า เขาพัฒนาการดีบ่นะครับ ผมก็เป็นเกษตรกรมือใหม่นะครับ ที่เพิ่งเคยปลูกอ้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ขอออกโตไว้ก่อนนะครับว่าการปลูกอ้อยเนี่ยผมยังไม่มีประสบการณ์นะครับ แต่ว่าผมก็เบิ่ง จากอาจารย์นะครับทาง YouTube นะครับแล้วก็ น้องนงเขาแนะนำมานะครับว่า ถ้าปลูกเอาไว้เป็นพันธุ์นะครับ ปลูกบ่หลายนะครับ ให้พยายามจัดการนะครับ ตั้งแต่ปลูกนะครับ ให้ดีที่สุดนะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับหลุมปลูกของผมนะครับก่อนผมสินำท่อนอ้อยลูกปลูกเนาะ นะครับ ผมปลูกแบบท่อนนะครับ ผม น้องเขาบอกว่า ให้รองพื้นด้วยปุ๋ยหมักถ้ามีนะครับพอดี ผมได้เฮ็ดปุ๋ยหมักไปใส่นะครับ ผมก็รองปุ๋ยหมักนะครับลงไปประมาณ4ถ้วยนะครับต่อหลุมนะครับ มาหอดมือนี่นะครับผมสังเกตเห็นนะว่า ต้นอ้อยนะครับ ค่อนข้างต้นอวบมุกนะครับผม นะครับ ในสายตาของผมคิดว่านะครับ ความสมบูรณ์นะครับระหว่างใบระหว่างลำต้นนะครับผมคิดว่าเขาสมบูรณ์ดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับในการนะครับปลูกอ้อยของผมนะครับ ผมจะเอาไว้บ่หลายครับท่านผู้ชมผมจะเอาไว้ประมาณ7-9นะครับ7-9ต้นนะครับ ถ้าเหนือจากนั้นนะครับผมจะตัดถิ่มเลยนะครับเพราะว่าผมต้องการ ลำนะครับแล้วก็ระยะห่างของช่วงต้นนะครับ ให้มันมีความพอดีเนาะนะครับผมจะบ่ไว้เนี่ยนะครับ สำหรับการปลูกครั้งแรกของผมนะครับ ผมสิพยายามคัดไว้ก่อนนะครับ เอามาเบิ่งหลุมนี้นะครับลองไปเบิ่งหลุมอื่นนะครับผมปลูกไว้นะครับเป็นอ้อยพันธุ์นะครับ สุพรรณบุรี50นะครับผมได้พันธุ์มานะครับมาปลูกได้ประมาณ8หลุมนะครับ ไปเบิ่งอีกแค่หลุมเนาะท่านผู้ชมนะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้ก็เป็นอ้อยสุพรรณบุรี50นะครับหลุมที่2นะครับเนาะหลังจากหลุมแรกเขาเบิ่งผ่านไปนะครับ หลุมนี้นะครับผมเอาไว้นะครับเก้าต้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมเบิ่งระยะห่างนะครับ แต่ละต้นนะครับกำลังพอดีนะครับผม นะครับ ระยะห่างนะครับก็ นะครับ จะอยู่ประมาณเดี๋ยวนะครับผมจะเอาฝ่ามือถามลงเบิ่งเนาะ นะครับ กับประมาณ1ฝ่ามือครับท่านผู้ชมนะครับ คือระยะห่างของเขาเนาะนะครับ จริงๆเขาเกิดประมาณ10กว่าตานะครับ หรือ10กว่าต้นนะครับ ผมแต่ว่าผมแต่งออกไปนะครับ ผมตัดออกไปนะครับ ผมเห็นมันเหลือนะครับ เท่าที่ผมต้องการแล้วก็ ผลความต้องการก็คือ1นะครับ ก็คือ มีระยะห่าง ที่พองามนะครับบ่ถี่จนเกินไปแล้วก็บ่ห่างจนเกินไปนะครับท่านผู้ชม นะครับ สองก็คือ อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมเห็นระยะห่างไว้แล้วนะครับวางระยะห่างไว้แล้ว ผมก็ต้องการ ต้นเขานะครับที่สมบูรณ์เนาะหาอาหารได้นะครับ ผม บ่แย่งอาหารกันนะครับ นะครับ อันนี้หลุมกับร่องปุ๋ยหมักคือกันนะครับ ผม ปลูกจำนวน8หลุมนะครับ ผมก็ นะครับใส่ปุ๋ยหมักทุกหลุมนะครับ หลุมละ4ถ้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับเนาะว่าการปลูกครั้งแรกนะครับ ในการปลูกอ้อยของผมเนี่ยนะครับ ผม ก็อยากมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าผมก็มีความตื่นเต้นด้วยกันนะครับ แล้วก็ดีใจนะครับ เห็นอ้อยเขาเจริญเติบโตนะครับท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามนะครับ ผม อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ